ได้ไปได้ซ้ำ
บ่ได้ไอ้แสงมันย้อนมันมืด
มึงก็เนี่ยมึงจะให้กูย้ายพระอาทิตย์ให้มอสนะ
โอ้ยยังไงผมย้ายกล้องก็ได้
เออก็แค่นั้นละ
โอ้ย เยี่ยนั่นบ่
อันไหนอย่าง
มาทำอะไรครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาถ่ายรายการ โฆษณานะครับนี่พระเอกของเรานะครับ พี่วุฒินะครับ
ไปเบิ่ง
มาดูครับมาดูมาดู ตามมาดูนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันนะต้องกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วจะได้รู้ ว่าเราทำอะไรนะครับ
ลงไปไปไอ้บุญไปยืนอยู่หันมีโคพิเกอร์ทำทา ลงไปไอ้บอกเฟรม แรงมากพี่ตัวต้องไปยืนทางพี่แฟมออกไปอีกถอยไปไกลกว่าถอยไปอีก
สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับผมนะครับช่องเป็นมนพลนะครับอยู่กับใกล้กระสินนะครับ
แฟมเข้าไปอีกเข้าไปอีก เออ เดี๋ยวนะ แขนตัวตรงอยู่พี่ไอ้ยังยังไปบอกตัว
บอกว่าไหนก่อน
สอมมุกเด้อ แฟมขยับเข้ามาอีกแฟมขยับเข้ามาอีกขยับเข้าไปหาไอ้บุญดิเออ ให้เห็นสองคน ตัวเข้าไปอีกแขนเข้าไปอีก ลุกเป็นที่ ไอ้สามแฟมแฟมเห็นหยังอยู่ไอ้มือนี่เด้ แฟมว่า มันหนามดำไอ้มันย้อนแสงไอ้ดีว่ามึงจะให้ไอ้ ใหญ่พาจีไถบ่แฟมว่าโอ้ผมยังไงผมใหญ่กล้องเองก็ได้ไอ้เออก็แค่นั้นแหละตัวตกหัวปักแค่นั้น พอบ่
ไอ้วุฒิจะโอ้ยตัวกูตากแดดตั้งโดนแต่ว่าเนี่ย
ไอ้ทำทาโชว์ข้างๆไว้
โอ้ยตัวกูตากแดดตั้งโดนแต่ว่าเนี่ยเขาเหลียว
โอเคพร้อมแล้ว เอาได้ไปแฟมเนี่ยเป็นอย่างอยู่
ไอ้ผมยังยังก่อนลืมแล้ว
ไอ้ถามว่าได้ไปแฟมไอ้ว่าว่าไอ้มันย้อนแสงมันย้อนแสงมืดไปสั่น
เมื่อกี้เราทราบ ดีเลย
ได้ไปเลยแฟม
บ่ได้ไอ้แดดมันย้อนมันมืด
ก็เนี่ยที่แทงง่ายพระอาทิตย์ไหนมองกันอ่ะ
โอ้ยบ่เป็นยังไงผมย้ายกล้องก็ได้
เออแค่นั้นแหละ
โอ้ย
มันก็ง่ายคือมึงหนีขนาด
ยี่นั่นบ่
อันไหนยังไง
ยังไง
เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวครับ
มันจะอะไรวะ
Kopiko อร่อยเข้มหวานมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังบอกเอา
Kopiko ลัคกี้ อร่อยเข้มหวานมันครับ
บอกซื้อโปรดักต์เขาให้มันถูกต้องแน่
กูกิโก้ลักกี้
เออเจ้าเบิ้งโฆษณาลูกพี่วะ
Kopiko ลัคกี้เดย์ อร่อยเข้มหวานมันครับ ทานปะครับ
ป่า
ลองอีกรอบด้วย
อ่า
Kopiko ลัคกี้เดย์อร่อยเข้มหวานมันครับ
อร่อยเข้มหอมหวาน ยังก็เอาไว้
Kopiko ลัคกี้ อร่อยเข้มหวานมันครับ
บอกบอกซื้อ product เขาให้มันถูกต้องแน่
ลัคกี้เดย์
เออเจ้าเบิ้งโฆษณาลูกพี่วะ
Kopiko ลัคกี้เดย์ อร่อยเข้มหวานมันครับ ทานปะครับ
ลองอีกรอบด้วย
Kopiko ลัคกี้เดย์อร่อยเข้มหวานมันครับ
อร่อยเข้มหอมหวานมัน